ครบจบที่ซองนี้
เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรูซองเดียวที่เราเลือก
ซองโปรดของทุกคน
ซอนลี่กัดหัวพี่อาเตาครับ ซอนลี่เป็นช่างทำผมครับผมช่างทำผม
แล้ว
ซอนลี่ทำผมอีกแล้วยังไม่เสร็จเลยพี่อาเตาอย่าหนีไปไหน ฮึบเย้ซอนลี่คือบนหัวแล้วแอมซอนลี่นอนบนหัว
โอ้โอ้ no
เฮ้ยไปไหนมาทำอะไรวะจะไปนอนบนหัวเปล่าโอ้ทำสปาผม
มือเหยียบหัว
ซอนลี่ทำสปาผมเหรอ
เหยียบหัว
คุณได้ยินมาจะเอารถ
มันนึกว่าขนมัน เป็นขนเตาหรือเปล่า
Hilux Revo เนี่ย เอามาทำภารกิจใช้พละกำลังของรถคันนี้ในการลากจูงอะไรบางอย่าง
ไม่ดูแมวตัวนี้หนึ่ง
บอกแล้ว
หมดเวลาแล้วเหรอซอนลี่ อ๋อเองน่าดื้อมากเลยซอนลี่เฮ้ยมาอีกแล้วซอนลี่กระโดดตบกล้อง
สวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับ ผมโต้งครับภารกิจในวันนี้นะครับ
เฮ้ย
ใช้รถ รีโว
ครับผม
คันนี้นะครับ ด้วยเครื่อง GD